สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ สามนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูของวันที่สองก่อนนะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขตัวเลขที่นำมาลงให้ ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีนะครับลาวทีวีผลออก ของวันที่สองเนาะผลออก หนึ่งหนึ่งเก้าแปดห้านะครับ หนึ่งหนึ่งเก้า แปดห้านะครับมีใครได้ไหม ครับก็เต็มๆเลยเนาะ จุดบินก็เข้าที่เก้าหนึ่ง นะครับ ครับต่อที่ลาว HD นะครับวันนี้ก็ลาว HD ยังหลุดอยู่เนาะนะครับลาว HD ผลออก เก้าสามสามห้าหนึ่ง เก้าสามสาม ห้าหนึ่งนะครับก็ไปเน้นที่เลขสี่ถ้าเน้นเจ็ดมันก็ระวังหนึ่งอยู่แล้วเนาะ แต่ก็ก็หลุดก็คือหลุดนะครับ ก็มีแค่สี่เก้าเก้าก็ไปอยู่ด้านหน้า หลุดไปเนาะสำหรับ HD นะครับแนวทางหลุด ชุดวินก็ มีแค่เลขเก้าไปไปอยู่หลักร้อยนะครับก็ถือว่าหลุดเนาะนะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ผลออก ห้าหนึ่งสาม ห้าเก้า กับห้าหนึ่งสามห้าเก้า ก็เข้าเนาะลาวสตาร์แต่ว่ามันไม่เข้าตัวเน้นนะครับ เข้าชุด ชุดนี้นะครับ <coughs> เข้าที่สามหนึ่ง ลาวสตาร์ เลขเด่นมาด้วยกัน ไก่วิ่งโลดก็เข้าทั้งสองตัวเลย นะครับ ครับก็มาตามมาต่อสำหรับแนวทาง วันที่สามนะครับ ใครได้ก็ดีใจกับสมาชิก เอฟ ซี ด้วยเนาะนะครับก็แนวทางก็เริ่มกลับมาเดินแล้วเนาะนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะวันที่สาม เดือนสิบสอง สองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ เรามาดูลาวทีวี ลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ เรามาดูทีวีก่อนนะครับ <coughs> วันนี้วันที่สามเนาะเดือนสิบสอง ลาวทีวีเลขเด่นวันนี้ได้เลข ผมให้ที่ สามกับสี่ เน้นในที่เลขสามนะครับ ส่วนชุดวิน สามสี่ หนึ่งศูนย์ กับสามสี่หนึ่งศูนย์เน้นในที่เลขสามนะครับจับที่ สามสี่ สามหนึ่ง สามศูนย์ นี้ผมจับไปที่ หก สามศูนย์ จุดนี้เนาะสามศูนย์ กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับ วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่เลขหนึ่ง กับเลขสอง เน้นในที่เลขหนึ่งระวังเลขเจ็ดด้วยนะครับ ส่วนตัวประกบนะครับหนึ่งสอง แปดเก้า หนึ่งสอง แปดเก้า ก็จับชุดเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามตัวจับไปที่ สี่หนึ่งแปด เน้นในที่หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งแปดก็ระวังเจ็ดแปดด้วยเนาะเจ็ดแปดสองแปดนะครับ ตัวเลขเด่นมันอยู่ที่สองตัวนะครับมันเพิ่มเข้ามาคือตัวรองเลขหนึ่งก็คือเลขเจ็ด กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับวันนี้เลขเด่น ได้เลขสามกับเลขสี่ จุดบินนะครับ สามสี่ เจ็ดแปด เน้นในที่เลขสามนะครับ ก็จะเป็นสามสี่ สามเจ็ด สามแปด สามตัวจับให้ที่ หนึ่ง สามเจ็ด หรือว่าหนึ่งเจ็ดสามก็ได้นะครับ สลับกันได้ ใครชอบเลขสี่ก็จัดที่เลขสี่เนาะ ถ้าเป็นสี่ก็สี่เจ็ดสี่แปด แล้วก็สามสี่สี่สามก็คือเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีโชคนะครับได้รับทรัพย์ได้รับเงินกันเนาะนะครับในวันที่สามนะครับ โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ